ตอนแรกอะแม่จะให้พาไปหาเพื่อนครูพันนีอะ
อืม อืม
แต่ว่า
คุณป้าพันนีเป็นอะไรครับ
เขาไม่ค่อยสะดวกเขาจะออกไป ข้างนอกอะจ้ะ
อืม
เขาจะไปหย่ากับสามี
ฮะ อ้าวทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า เขาจะแต่งงานใหม่ กับแฟนที่เป็น ผู้หญิงอะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขารักกันมานานมากแล้ว แต่สมัยก่อนเนี่ย ถ้าผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่กันแบบคู่ผัวตัวเมียมันก็
อืม
เป็นอะไรที่สังคมจะยอมรับได้ยากใช่ไหม
อืม
แล้วเขายังบอกอีกว่าตอนนี้ไหนๆก็มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันแล้ว
อืม
และเขาเองก็ได้ทำ หน้าที่ลูกสาว หน้าที่เมีย และแม่อย่างสมบูรณ์แล้ว ก่อนตายเขาก็เลยอยากจะใช้ ชีวิตอยู่กับคนที่เขารักจริงๆเขาอยากทำตามเสียงหัวใจ
อืมอืม
ของเขาบ้าง
อืม
เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน ทำไมเขาไม่บอกแม่นะว่าเขาเป็น
ที่ป้าพันนีเขาไม่เล่าให้แม่ฟัง เพราะเขารักแม่มากหรอก เขาคงไม่อยากให้แม่รังเกียจเขา เขาคงกลัว ว่าแม่จะไม่อยากเป็นเพื่อนเขาอีก
แม่ไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย
เครื่องดื่มมาแล้วครับ
อ่า
ใช่จ้ะ
ชาเขียวสำหรับแม่
โอ้น่ารักจริงๆ
ส่วนนี้
ว้าว
อืมหอมไหม
กาแฟไม่ใส่น้ำตาลสำหรับแจง
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่อ้นหอม
อ่า
ข อบคุณพี่อ้นอือหืออุ๊ย
อ่า ไอ้ ทำไมนี่ช่วงนี้อ้นกำลังเห่อชาเขียว
มันมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็ลดการก่อเกิดของเซลล์มะเร็งด้วยนะครับแม่
อืม
โอ้โหพี่อ้นพูดให้ข้อมูลเหมือนพวกอินฟูขายของออนไลน์เลยนะพี่
อืม ก็ตอนที่เขาบังคับให้พี่กินเขาก็พูดแบบเนี้ยเขากลัวพี่เป็นมะเร็งตาย อืม